แบบคนตัวจัง แบบ เอาไอ้เจ๊มาดังกล้องเหมือนก่อน
เอาเสื้ออายุปนี้ล้าแล้วนี่กินเหล้าล้าป่านี่มึงบาไม่นี่กินป่านี่เลย
กูเออน่ะ
ที่ นี่บอกไม่เมียต้องอยู่ปนี้ปนอยู่ปนไปเลยเหรอ นั่นแหละที่นะหน้ากระดำตากระคลำที่คิ้วกระขึ้น เด็กเอาคนตอกก้องแล้วมึง
ก็กูเออไอ้เจ
ซึ่งมึงอยู่ป่านี้มึงคิดว่ามึงดีขึ้นไหมนี่
๊ ไม่ดีขึ้นเลย
เออโรนี่โรแต่ว่าแต่ไม่ทำนี่มึงใจไปเลยนี่
เพื่อจะต้องเตะไง
มึงอยู่มันก็ตายเลยตอนนี้
กูต้องพัฒนาตัวเองมันเพื่อกูทำไม่ถูก
มึงมีนี้กูจะบอกให้ว่าอดีตมันแก้ไขไม่ได้นะ ปัจจุบันทำให้ดีได้ซึ่งนี้มึงใช้แบบนี้นะตำรวจมาก็คือตำรวจจับมึงไปเลยบอกเขาคิดว่ามึงเงินติดยา
แล้วกูต้องทำเพื่อเจ๊
ไปนี่กูพาไปหาผู้เชี่ยวชาญ
จริงเหรอ
บอกมึงรอดนะ เช้ามาเป็นเม็ด
เฮ้ย
ไปดิเจ๊ และแล้วอีเจ้ก็ลากสังขารผมมาที่คลินิกเอ็มเมดสาขากระบี่โอ้โหพระเจ้ามันใหญ่โตมากสะอาดมากพนักงานน่ารักมากแต่ดูการแต่งตัวของผมสิ
เธอว่าพี่เขามาทำอะไรอ่ะทำไมแต่งตัวอย่างนั้นน่ะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เห็นเขาเข้ามาเลยเปิดประตูให้เฮ้
หลังจากนั้นเราก็มารับคำแนะนำและคำปรึกษาเบื้องต้นจากพี่ๆพนักงาน
พี่ครับพี่ครับหน้าอย่างผมต้องทำอะไรบ้างเหรอ
ตัดหัวออกค่ะน้องจัดไปพี่ค่อยต่อหัวใหม่เฮ้ พูดเล่นนะครับอันที่จริงพี่เขาให้คำแนะนำที่ดีมากและละเอียดยิบมาก
แล้วที่นี่รับทำอะไรบ้างครับพี่
ทีนี้นะคะ
ครับ
ทีนี้ก็คือจะมีตั้งแต่ skin แล้วก็ศัลยกรรมเลยค่ะ จะมีวิตามินคิวโบท็อกฟิลเลอร์รอยไหมแล้วก็ศัลยกรรมก็คือจมูกปากตาคางค่ะ เรามีหมดครบวงจรเลย
เป็นฝ้า
เป็นฝ้าก็มีจ้ะ
ทำซิ้ว
มีจ้ะ
ทำนาไซ
มีค่ะ
ครอบจ็อบเทเดียวอะทุกคน
ใช่ค่ะ
เฮ้ย วันเดือนปีเกิดเดี๋ยวกรอกข้อมูลแป๊บนะครับ
และแล้วก็ถึงเวลาที่พบคุณหมอบอกไว้เลยนะครับคุณหมอเป็นคนที่น่ารักมากเป็นกันเองมากให้คำปรึกษาที่เรียบง่ายและเราเข้าใจง่ายมาก
อาจจะต้องใช้ 3-4 รอบ ถึงจะทำให้รอยเนี้ยตื้นไปเลย ส่วนตรงหางตาตีนกาที่เรากังวลเนี้ย จะรอยไม่ได้เยอะมากตอนที่ไม่แสดงสีหน้า แต่เมื่อกี้ตอนแสดงสีหน้าค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ใช่
คุยไปคุยมาคุณหมอเลยลงมติว่าให้ทำดังต่อไปนี้ ขั้นตอนที่1ดริปวิตามินผิวบำรุงจากภายในสู่ภายนอกแต่ทว่าที่นี่มีสูตรวิตามินผิวที่เยอะมากและตอนนี้ทางคลินิกมีโปรมา2จ่าย1ในราคา290 บาทโคตรคุ้ม
นิดนึงนะ
เบามากเลยแทงแล้วเหรอครับ
ขอบคุณค่ะ ใช่ค่ะ ปล่อยมือได้เลยนะคะ
โอ้ยอุตส่าห์ลุ้นอยู่ตั้งนานเสียชื่อรอยสักที่สักมาหมดที่ไหนได้หมอจิ้มไปทีไม่รู้สึกอะไรเลยว้ายเขินจังเลยว้ายว้าย ว่าแล้วก็ไปอย่างที่สองที่หมอแนะนำคือการทรีทเมนต์หน้าเพื่อให้หน้าดูใสขึ้นและที่นี่มีหลายขั้นตอนมากตั้งแต่คลีนผิวหน้าอบโอโซนร้อนช้อนทองมาร์ค charcoal และอบโอโซนเย็นแล้วก็ฉายแสงเหนื่อยหลายขั้นตอนเหลือเกินแต่บอกเลยว่าตอนที่พนักงานนวดโคตรฟินเลย
กับอ่างอบนวดอะไรฟินกว่า
เอ้ยอย่าให้ต้องพูด
ขั้นต่อไปครับผมเดี๋ยวเราจะมาฉีดโบกันครั้งแรกในชีวิต มาดูว่าตรงนี้จะให้ได้ไหม
ตอนที่หมอไม่ได้จิ้มนี่กลัวนู่นกลัวนี่กลัวจะทนไม่ไหวแต่พอได้จิ้มจริงๆเฮ้อชิลกว่าที่คิด
โอเคครับเสร็จกันไปเดี๋ยวก็รอโบเข้ารูปใช่ไหมครับรอโบเข้ารูปประมาณกี่วัน
ใช่ค่ะ ก็คือลูกค้าห้ามนอนราบ4ชั่วโมงแรกนะคะ แล้วก็ห้ามอบซาวน่าหรือว่าทรีทเมนต์หน้าค่ะ ประมาณ2สัปดาห์แรกค่ะ
ครับแล้วก็ทางคลินิกมีโปรอะไรที่น่าสนใจบ้างครับตอนนี้
ค่ะ ตอนนี้นะคะทางคลินิกนะคะก็มีโปร 9 ปีค่ะ ครบรอบ 9 ปีของทาง Image ค่ะ ไม่ว่าจะศัลยกรรมนะคะ ศัลยกรรมลด 20% นะคะ แล้วก็โบท็อกนะคะ ซื้อครบ 200 U นะคะ จะลด 10% ค่ะ แล้วก็มีฟิลเลอร์ค่ะ เป็นนิวรามิดกล่องดำแล้วก็กล่องทองนะคะ จะลดทันทีนะคะ เมื่อซื้อครบ 5 ซีซีนะคะ ลดทันที 5,000 บาทค่ะ แล้วก็โปรโมชั่นวิตามินผิวของเราก็ยังคงมีนะคะ โปรมา 2 จ่าย 1 ค่ะ หารกับเพื่อนหรือว่าหารกับคุณแฟนก็ได้นะคะ ตกท่านละ 145 บาทเท่านั้นค่ะ
อย่างคุ้ม
ใช่ค่ะ
สุดท้ายแล้วถ้าใครไม่รัก เราก็แค่ลบมารักตัวเองทำตัวเองให้ดีขึ้นเพราะสิ่งที่สำคัญที่สุด มากกว่าทุกสิ่งก็คือตัวเอง